โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่มัสยิดกรือเซะ นะครับ มัสยิดกรือเซะอยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมายังจังหวัดปัตตานี เพื่อที่จะมา เอ่อเที่ยวและก็เยี่ยมมัสยิดกรือเซะนะครับ มัสยิดกรือเซะนะครับก็ถือเป็นมัสยิดเก่าแก่ ของคน ปัตตานีแล้วก็ริมทั่วไปนะครับ หลายๆ คนก็รู้จักกันคำว่ากรือเซะ หรือมัสยิดบินตูกรือบันตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานี กรือเซะมีความหมายว่าทรายสีขาวใสดังไข่มุก เนื่องจากชายหาดทรายขาวสะอาดในสมัยก่อนชาวอาหรับเล่นเรือมาถึงที่ชายหาดแห่งนี้ จึงเรียกชายหาดแห่งนี้ว่าลูลุ ซึ่งหมายถึงไข่มุกในภาษามาลายู ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าตันหยงลูโลครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของมัสยิดกรือเซะคือมัสยิดสุลต่านมูซัฟฟาชา เป็นมัสยิดแห่งแรกในอาเซียนที่ถูกสร้างด้วยอิฐแดง
ซึ่งผลิตที่ตารับบาตา บ้านกามิโย จังหวัดปัตตานี
มัสยิดโบราณ สามร้อย กว่าปี มีลักษณะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรม เชิงผสมผสานศิลปะแห่งอาหรับ ด้วยรูปทรงประตูซุ้มโค้งแหลม เสาทรงกลม มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสุลต่านมูซัฟฟาชา เป็นเจ้าเมืองในปีพศ สองพันเจ็ดสิบสาม ถึง สองหนึ่งศูนย์เจ็ด โดยคำแนะนำของท่านเชคซาฟียุดดีน อัลอับบาส หลังจากสร้างเสร็จมัสยิดแห่งนี้ได้มีสถานะเป็นมัสยิด แห่งอาณาจักรปัตตานีดารุสสลาม นอกจากเป็นสถานที่สักการะแล้ว มัสยิดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับศาสนา และอีกทั้งเป็นแหล่งศึกษาศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับอิสลาม และมัสยิดแห่งนี้ยังมีคุณค่าตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน และเมื่อปีพศ สองสี่เจ็ดแปด กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และมีการบูรณะในปีพศ สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อให้มัสยิดกรือเซะเป็นโบราณสถาน ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานี